หอคอยแห่งบททดสอบในซีซั่นนี้ในซีซั่นล่าสุดนะครับ จะมีการเปลี่ยนชั้น 2 ชั้นก็คือชั้นที่6นะครับจากเซราเป็นน็อกซ์แล้วก็ชั้นที่ 12 นะครับ จากพาย 3 ตัวกลายเป็นหนูท่อนะครับ ร้าน Elastic Shop บริษัทรับเติมเกมราคาถูกสบายกระเป๋า รวดเร็วและปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights Rebirth Wuthering Waves Honkai Star Rail และเกมอื่นๆอีกมากมาย การันตีจากผู้ใช้บริการมากกว่าแสนคน ทางร้านเปิดทำการมา 5 ปี คุ้นหน้าคุ้นตาในเพจสีเหลือง มีบริการเติมเกมทั้งระบบ UID และ ID Password ให้เลือกนะครับ ทางร้านจดทะเบียนการค้าแบบถูกกฎหมาย ลงทุนจดทะเบียน 2 ล้านบาท เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้า ปลอดภัยการันตีไม่มี refund 100%แน่นอน มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด เพื่อนๆสามารถเช็คได้นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook ของ Elastic Shop ทางร้านเปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด เพจจริงมีติ๊กถูก Verify จาก Facebook ด้วยนะ เรามาเริ่มกันที่ชั้น 6 ก่อนนะ ชั้น 6 สิ่งที่เราควรดูนะครับ แล้วก็ระวังก็คือตัวนี้นะครับ ไอ้เจ้าโครฟเนี่ย หรือหัวดิวโดอ่ะเพื่อนใน stream บอกมานะครับ ไอ้ตัวเนี่ยเราอยากให้ตัวนี้ได้กด skill นะ เพราะกด skill ปุ๊บ เราจะโดน stun ทันทีนะ เนี้ยเห็นไหมศัตรูทั้งหมดนะครับ โดน stun ทันทีเนาะ อยากให้ตัวนี้ได้กด skill นะครับ แล้วก็ส่วนของซาร่า ซาร่าจะทำอะไรปล่อยมันทำไปครับ มันจะ buff อะไรปล่อยมันไปนะ แล้วก็ส่วนของน็อกเนี่ย พอน็อกเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเรามีโล่ เราควรใช้บิสกิตในการลบโล่ออก เพียงแค่นี้ที่เราควรรู้นะครับ ลืมอีกอย่างหนึ่งคือน็อกเวลากด skill นี้นะครับ การจู่โจมจากนรกอันนี้คือจะชุบเพื่อนอีก 2 คนขึ้นมาเนาะ โดยทีมที่เราจะใช้จะเป็นแบบนี้ครับ ทีมแรกก็คือจะเป็นทีมที่เป็นยอนฮีเบริก้า แล้วก็ส่วนของลีน่านะครับลีโอเอามาต้าทานเดสนะครับบิสกิตเอามา buff เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ายอนฮีผมใส่ของประมาณนี้นะครับจะมีเรื่องของ critical แล้วก็ ATK ประมาณนี้จุดอ่อนไม่มีนะครับ ผมจะลองใช้ยอนฮีเป็น damage หลักในตี้นี้ดู และใช้เบริก้าในการลด cooldown skill ของเรานะครับ ไปกันดีกว่า แล้วก็การกด skill นะ เริ่มมาเราจะอยู่ที่บิสกิตก่อนเนาะ พอบิสกิตเรากดเราจะดูว่าน็อกจะยกโล่หรือเปล่า ถ้าน็อกยกโล่ เรากด buff ของลีน่าต่อ แล้วก็ยอนฮี skill บนได้เลยนะครับ เราต้องรีบทำ damage ให้กับไอตัว 2 ตัวหน้าให้ตายนะ โอเค ไปเริ่มกันดีกว่าครับ เปิดมา buff ไปก่อนเนาะ เพิ่ม damage ให้ยอนฮีนะครับ จะได้ตีแรงๆ ถัดมาน็อกกดโล่ น็อกกดโล่แล้ว จากนั้นลีน่ากด skill buff นะครับ ถ้าใครมีลีน่า C6 ก็น็อกแถวหลังจะโดนลดเกราะด้วย แต่ถ้าเป็นลีน่าแค่ C5 ลงไปนะครับ แถวหน้าจะโดนลดป้องกันก็ไม่เป็นไรนะ เป้าหมายของเราคือทำให้ 2 ตัวหน้ามันตายนะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ใช้ยอนฮีกด skill ไปนะแบบนี้เลยครับ
แค่นี้เดียว เกินพอแล้ว
ทีนี้เราก็ตีปกติไปทำ damage อะไรแล้วแต่เลยเบริก้ากด skill นะครับแปะเวทเบาบางไปนะ
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่านะ
แปะเวทเบาบางไปแล้วนะครับทีนี้ยอนฮีเราก็จะตีแรงขึ้นนะครับ ในระหว่างนี้เราจะทำอะไรก็ทำไปเลยเนาะ
อุกกาบาตพุ่งชน
อ่ะโล่ขึ้นมาแล้วผมจะล้างโล่ออกก่อนนะครับ ในระหว่างเนี้ย ตัวของ ซาร่า ถ้าน็อกมียกโล่น็อกจะยกโล่ต่อไปซาร่าจะกด buff นะครับ ในระหว่างนี้เราก็ buff ของบิสกิตไปก่อนนะมันจะเข้า loop แรกเลยนะครับ ซาร่ากด buff ไปนะ
ข้ามองเห็น
พอเบริก้ากดซีปกติ
ความตายของเจ้า
ผมจะกด skill ของยอนฮีเลยนะเราต้องระวังนะครับ ต้องให้ไอสองตัวหน้านี้ตายนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดน stun นะครับ ซึ่งยอนฮีมันต้องแรงนะ เรามี skill ของยอนฮีก็กดไปเลยนะครับแบบนี้ จากนั้นก็ วกกลับมาที่ตัวอื่น แปะเวทเบาบางของเบริก้าไปนะครับ
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
แล้วน็อกจะชุบขึ้นมา พอชุบขึ้นมาปุ๊บทำอะไรอีกกด skill ไปแล้วอยากกดอะไรกดไปเลยครับในระหว่างนี้นะ
ฉันจะฆ่าแก
ผมจะกด skill นี้
พังไปซะจ้า
จริงๆจะกดของยอนฮีเลยก็ได้นะครับ เซรา buff ตอนนี้ buff บิสกิตผมยังมีอยู่นะยอนฮียังไม่หมดนะครับผมก็ใช้ยอนฮี
ข้ามองเห็น
ยิงไปเลยแบบนี้ครับจบ
ความตายของเจ้า
ในทีมถัดไปจะเป็นทีมที่ใช้ลูลี่ในการทำ damage นะครับแล้วก็ยอนฮีจะเป็นตัวทำ damage รองเนาะยอนฮีมายืน buff พลังโจมตีเวทให้กับลูลี่ด้วยเหมือนกันนะครับของสวมใส่ของทีมนี้นะครับก็ลูลี่นะครับลูลี่นี่จะใช้เป็นเซตบอสนะก็ทำเป็น crit rate เยอะๆเข้าไว้เนาะเพื่อความแน่นอนในการใช้งานเนาะเวลาลูลี่กด skill ไปไอตัวแถวหน้ามันจะได้โดน crit แล้วก็ตายไปเลยนะ แล้วก็จุดอ่อนลูลี่จริงๆอ่ะไม่ต้องทำเยอะก็ได้นะเพราะว่ามีส่วนของ บิสกิตอยู่แล้วก็มี passive ของลูลี่อีกนะครับ 39% เนี่ยไม่ต้องทำเยอะก็ได้นะอันนี้คือมันเกินมานะครับ รวมกันให้ได้ 100% แค่นี้ลูลี่เราก็แรงแล้วนะครับเน้นที่ skill บนก่อนเนาะแล้วค่อยใช้ skill ล่างต่อนะครับสำหรับวิธีการใช้งานแล้วก็การลำดับกด skill ก็เป็นบิสกิตลีน่าแล้วก็ลูลี่เหมือนเดิมนะครับยอนฮีก็เป็นเซตบอสเหมือนกันนะเน้นเป็นที่เอาไปทำ damage เสริมนะครับในระหว่างที่ skill cooldown ของลูลี่กำลัง cooldown อยู่นะ
มีเพียงสัจธรรมเท่านั้น
buff ไปก่อนเล่นเหมือน loop ของยอนฮีเลยนะ โอเคลดพลังป้องกันไป จากนั้นเซร่าไม่ใช่เซร่าดิซาร่าจะกด buff กด buff ไปไม่เป็นไร แล้วก็ใช้ skill บนของลูลี่นะครับ Ignore Defense 40% ที่ C6 นะครับ แต่พวกนี้ก็ตายไปเลยนะ หลังจากนั้นผมก็ใช้ลูลี่กด skill ล่างทำ damage กันต่อนะครับ แล้วก็ใช้ยอนฮีกด skill ล่างไปนะครับ เพื่อทำ damage ตามเลือดของมอนเนาะเพราะมอนเลือดเยอะ skill ล่างยอนฮีก็จะแรงนะครับเห็นไหม
ข้ามองเห็น ความตายของเจ้า
ค่อนข้างโอเคเลย จากนั้นเราก็กด skill บนยอนฮีเหมือนเดิม เอ้ย ไม่ลบ buff ก่อน อย่าลืมนะครับ โล่ของน็อกโผล่มากดลบ buff ก่อน โอเคน็อกชุบขึ้นมาเสร็จปุ๊บ
หรือ
ในระหว่างนี้ผมก็กด skill ของยอนฮีไปก่อนเลยนะครับ แบบนี้เลย จากนั้นเราจะทำอะไรต่อ ผมจะกด skill บนของลีโอนะ เพื่อต้องการยื้อแอนิเมชันให้ skill ของลูลี่กลับมาใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นเราจะกดของลูลี่นะ เพราะว่าเซล่า ไม่เซล่าหรือซาร่ามันจะ buff จากนั้นลูลี่เราก็ยิงไปเลยนะครับ นี่ ถ้าเราอยากแรงเพิ่มมา buff ของบิสกิตก่อนได้ หรือจะยิงไปเลยก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวมันจะชุบอีกนะ ผมจะยิงไปเลย แต่ไม่ตายไม่เป็นไร skill ยอนฮีมาแล้ว
ข้ามองเห็น
ยิงไปเลยครับ
ความตายของเจ้า
ยังไม่ตาย น็อกมันจะชุบขึ้นมาแล้วน็อกมันจะยกโล่นะครับ
หรือ
ในระหว่างนี้เราก็กด buff ลีน่านะครับ เพื่อลดป้องกัน
ยิ่งขึ้น
จากนั้นผมจะกด skill อื่นอะไรก็ได้กดไปเถอะนะ อย่างเงี้ย skill ของบิกิตลบยั่วยุของน็อกออก เราจะได้มีโอกาสตีตัวอื่นได้เห็นไหม ยั่วยุออกลบออกละ ซาร่า buff ป้องกันเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็ใช้ลูลี่กด skill ยิงไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับทีมนี้ ในทีมต่อไปนะครับ ทีมนี้เราจะลองเปลี่ยนมาเล่นเป็นเซรากันบ้างนะ เจ้าพวกกระจอกนะครับ เซราใส่ของแบบไหนนะ ก็คือเซราเนี่ยมี passive เรื่อง up cri rate ให้เรา 27% ดังนั้น ทำ cri ใกล้เคียง100ที่สุดนะครับ มี cri damage ติดมาด้วยก็ดีนะ แล้วก็จุดอ่อนมีติดนิดหน่อยเวลาบิสกิตกดปั๊บเราจะได้ติดจุดอ่อนนั่นเองเนาะ อันนี้คือผมใส่ประดับ cri เข้าไปนะเพิ่มความเสียหายนะครับ skill up ด้วยจะได้แรงๆนะ เซราผม C12 นะครับ เรามาดูกันว่า damage จะพอไหวไหมนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะบิกิตของเหมือนเดิมบิกิตผมใช้เป็นเซต บล็อกนะครับ ประดับไม่ได้ใส่เพราะมันไม่ได้ยาก จอห์นฮีผมเป็นเซตบอสเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ปรับเลยลีน่าก็เป็นเซตฮิลนะครับลีโอใส่อะไรก็ได้ครับ แค่เอามายืนเฉยๆ แค่นั้นเองครับผม ต่อมา skill เราเล่นเหมือนเดิมก็คือบิกิต buff ก่อน แล้วก็ ลีน่ากด buff อีกทีแล้วก็เซร่ากด skill ไปนะผมน่าจะใช้เป็น skill บนก่อนแล้วค่อยล่างนะครับโอเคเริ่มกันเลยเรามาดูว่าบิสกิตจะ buff ลงใส่เซร่าหรือเปล่านะ
อยากได้อุปกรณ์เจ๋งๆไหมล่ะ
เริ่มมา buff ไปก่อนนะบิสกิต buff ลงเซร่าโอเคแจ๋ว เหมือนเดิมน็อกยกโล่นะครับเป็นรูปเดิมเลยแล้วก็ลีน่ากด แบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็ ซาร่าจะกด skill มานะครับ buff ป้องกัน จากนั้น เซร่ากด skill บนเนาะเพราะว่าจะเร่งป้องกันออกนะครับแล้วก็ทำ damage นะ
พลังของฉันซะ
แล้วก็ใช้ skill ล่างทำ damage ต่อไปเลยแล้วก็เป็นยอนฮี2 skill แบบนี้เลยนะครับ
ไปซะเหล่าวิญญาณกัดกินให้เกลี้ยงไปเลย
ข้ามองเห็นความตายของเจ้า
เราจะทำ damage ประมาณสักครึ่งหนึ่งนี่ประมาณนี้เนาะหลังจากนั้นก็ ลบ buff ถ้าใคร damage น้อยก็อาจจะยังไม่ถึงครึ่งนะครับผมจะลบ buff ไปก่อนนะ
บึ้มไปซะเฮ้ย
เราจะยื้อ cooldown ไว้ด้วยเนาะ หลังจากนั้นผมจะกด skill ของลีโออะไรพวกเนี้ยสามารถกดได้หมดเลยนะครับ เพื่อทำให้ skill ของเซร่ากลับมานะ ในระหว่างนี้เดี๋ยวเซร่าจะ buff ป้องกันนะครับแล้ว ไม่เซร่าดิซาร่า พูดผิด
หมา
แล้วก็เร่ง turn ไปแล้วก็ทำ damage นะครับ
เฮ้อ
ถ้าให้ดีอ่ะจริงๆอ่ะเราควรให้
เหล่าวิญญาณ
buff บิกิตก่อนแต่ buff บิกิตมันมาไม่ทันนะตอนนี้ผมจะ buff บิกิตกันก่อนนะครับ
อย่ามาเล่น
เพราะเดี๋ยวน็อกมันจะชุบมาเนาะ เรา buff ให้เสร็จสับก่อนนะฮะ
หรือ
โอเค
แข็งแกร่ง
buff ไปครับ
ยิ่งขึ้น
เดี๋ยวผมใช้ยอนฮีในการทำ damage ไปเลยนะ ยอนฮีขั้นต่ำผมขอ C2 แล้วกันเนาะเวลาตีจะได้ตี2เป้านะครับ
แค่นิ้วเดียว
โอเคยิงไปเลย
ก็เกินพอแล้ว
อันนี้ผมฮิวก่อนก็ได้นะ เพราะเรารอ skill ของเซล่ามา จะได้กด2 skill ไปเลยนะครับ
ลิ้มรสพลังของฉันซะ วิญญาณ
จบแล้วนะครับใช้ซาร่าก็ได้ไม่ใช่ซาร่าใช้เซล่าชอบชื่อ <laughs> ชอบพูดสลับกันตลอดเลยอ่ะ ในชั้น 12 นะครับ เรามาเจอกับหนูท่อ 5 ตัวนะ ไอหนูท่อเนี่ย สิ่งที่เราต้องรู้นะคือไอหนูเนี่ยเวลามันกด skill วิชานินจานะมันจะแยกเงาพันล่างนะไม่ใช่นะครับ มันจะกดหนูออกเสกหนูออกมาเป็น 4 ตัวรวมกันเป็น 5 ตัวนะ แล้วก็ skill ดาวกระจายเนี่ยมันเขียนว่าเป้าเดี่ยวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเวลาเล่น 6 เหรียญนะครับ มันจะตีเราทุกตัวเลยนะ แล้วก็มีเรื่องของเพิ่มเข้าเป้านะช่างมันเราไม่ได้สนใจนะ สิ่งที่เราต้องรู้อีกอย่างหนึ่งไอ้หนูพวกเนี้ยเลือดมันน้อยมัน 42,000 สิ่งที่เราต้องทำก็คือไอ้หนูตัวพวกเนี้ยเราจะใช้คายหรือ ตัว damage หมู่อื่นนะในการทำ damage นะ ซึ่งไอ้หนูพวกเนี้ยมันต้านทาน damage เวทนะครับ ดังนั้นเราจะต้องใช้คายในการทำ damage แล้วก็เคลียร์หนูพวกนี้เพื่อที่จะทำ damage กับหนูตัวหลักเนาะ โอเค เราไปดูทีมกันดีกว่านะครับ ทีมที่ใช้นะก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะลีน่าไค C6 ก็จะทำ damage ได้ดีมากขึ้น แล้วก็โคอี้นะครับโคอี้เราเอามากันช็อตเนาะเอามา buff ก็ได้นะครับ ส่วนบิกิตก็แน่นอนเอามา buff skill ล่าง ส่วน item ที่ใส่นะครับของค่ายผมใส่เป็นเซตบอสเลยนะ ก็ status ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้คีร้อยนะ ก็ใส่ประดับเพิ่มอีก 10%เป็น 69 เนาะก็เกือบเกือบร้อยนั่นแหละ ก็ ค่อนข้างสวยนะ ต่อไปเซอินครับเซอินก็จะเป็นสายตีบอสเหมือนกันนะ critical มี 55% crit damage อยู่ที่ 216 นะครับ แล้วก็มีแหวนเนาะ บวกจุดอ่อนอีก 12 แล้วก็อัตราคริอีก 6%ก็คริร้อยแล้วครับ บวกกับ passive ของเซอินนั่นเองนะ แล้วก็จะมีจุดอ่อนอีก 38 บวกนี่อีก 12 เป็น 50%นะ เซอินค่อนข้างตีแรงอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็เป็นสัตว์กายภาพนะ จะเป็นอีริน 5 ดาวบวก 5 หรือจะเป็นเซริ 6 ดาวเสริมศักยภาพ 2 ช่องก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันเลย ส่วนการกด skill นะ แน่นอนว่า เริ่มมาเนี่ยไอ้หนูอ่ะมันจะกด skill ก่อนเนาะพอหนูมันกด skill ก่อนมันจะเสกลูกน้องมาใช่ไหมหนูมันจะแยกร่างมา 5 ตัวครับ ผมจะกดบิสกิตก่อนนะ ส่วนลีน่าจะกดต่อหรือไม่ ไม่กดก็แล้วแต่นะครับ ผมจะเก็บไว้นะเพราะ skill ของลีน่าผมจะเก็บไว้ตอนที่หนูมันโผล่ออกมาแล้ว เราจะได้ลดป้องกันได้เนาะ เราจะกด buff ลีน่าแล้วก็ไป skill ล่างของคายเลยนะครับ เราอาจจะถามว่าคายกดบนก่อนไม่ได้เหรอ กดบนก่อนก็ได้แต่กดล่างแรงกว่านะ เพราะว่า skill คายเนี่ยมันจะทำ damage ขั้นแรกคือไม่ส่วนป้องกัน 72%ก่อนใช่ไหม แล้วก็ทำ damage ตามเลือดของมอนด้วยนะครับ แล้วก็ damage อีกก้อนหนึ่งคือมันจะเป็นข้างล่างนะทำ damage เพิ่มเติมจากส่วนเลือดมอนที่หายไปคือ เมื่อเรากดไปครั้งแรกปุ๊บ คายมันจะมีจังหวะ 2 จังหวะใช่ไหมจังหวะแรกที่ตัวเลขเด้งขึ้นมาก็คือเป็นตัวเลขด้านบน ส่วนจังหวะเด้งที่2อ่ะมันจะเป็นตัวเลขที่คิดจากเลือดมอนที่เสียไปนะครับทำให้คายมันแรงผมก็เลยกดอย่างนี้นะ แล้วก็เรามาดูหน้างานอีกทีว่าหนูมันตายหมดหรือเปล่า ถ้าตายไม่หมดก็ ตีปกติไปหน่อยนึงก็ได้นะครับ รอให้หนูตัวหลักมันโผล่ออกมา เราค่อยกด buff ลีน่าแล้วก็ซีนฟันไปเลยนะครับ เราไปดูวิธีการเล่นกันดีกว่านะ ผมจะใช้เป็นเซริละกันเนาะ ใช้เป็นเซริแทนละกันนะครับ จากนั้นเราก็เริ่มกันเลย
เดินเล่นน่ะ
เริ่มมาหนูกดแยกร่าง
เจ้าจะได้เห็นความภาคภูมิใจของนินจา
จากนั้น buff บิสกิตนะครับ ทีนี้คายเราได้ buff บิสกิตละเราก็จะใช้คายในการทำ damage บางคนเซอินไม่แรงก็จะใช้หลัง2ก็ได้นะเอาเซอินไปทำ damage คู่กับคายเนาะ โอเค หนูตายหมดแล้วนะครับผมกด buff ลีน่าเลยนะ ระหว่างนี้เราจะใช้ skill เซอินหรือใครอันไหนดีผมใช้เซอินนะเพราะว่าเซอินเป้าเดี่ยวมันแรงนะครับแถมมอนมันมีเรื่อง debuff 3อันด้วยนะเซอินเราจะได้แรงนะครับ ประมาณนี้เกือบแสนนะครับ ใครกดต่อเลย จากนั้น มันจะกด skill ปาดาวกระจายมา ในระหว่างนี้เราสามารถฮิวได้นะครับฮิวได้เนาะ
บทเพลงแห่งการรักษา
พอฮิวเราจะวกกลับมา buff ของโคอี้นะครับ โคอี้เพิ่ม cri rate
เจ้าจะได้เห็นความภาคภูมิใจของนินจา
เพิ่ม cri rate ไปเลย
มาเต้นรำกับฉันไหมคะ
skill ของเซอินเก็บไว้นะครับ
หมุน
เดี๋ยวมันจะทำ กดอะไรก็แล้วแต่นะมันกด skill ง่ำๆช่างมันนะครับ skill คายกลับมาพอดีเห็นไหม จากนั้นก็ตีไปมันเหลือตัวนึง เดี๋ยวปล่อยตีปกติไปนะครับ
เอาไปกินซะ
ในระหว่างนี้ผมกด buff ด้วยนะเพราะ buff ของคายมันหมดแล้วนะครับให้คายมันตีแรงเนาะ จากนั้นเราก็กด skill ของเซอินไปเลยครับ
จงหายไป
ถ้าหนูมันยังไม่ตายอีก
เจ้าจะได้เห็นความภาคภูมิใจของนินจา
อันนี้ผมจะกด skill คายเลยนะ
เอาไปกินซะ
ไอ้ร่างหลักอะมันตายไปแล้วครับเหลือแต่ร่างลูกน้องนะ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
เหลือแต่ร่างลูกน้องนะครับ โอเคก็เป็นอันจบนะฮะ ทีมต่อไปสำหรับคนที่ฝั่ง global แล้วคุณมีพายแต่คุณไม่มีเซอินนะครับเซอินยังไม่ได้ปั้นลองใช้พายดูก็ได้นะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเล่นกันยังไงเนาะแน่นอนว่าพายต้องเล่นเป็นเซตบอสนะครับเพื่อเอามาทำ damage นะครับแล้วก็คายเหมือนเดิมเป็นเซตบอสประมาณนี้ นะครับ status ประมาณนี้เลยเนาะ ก็วิธีเล่นเหมือนเดิมนะผมใช้บิสกิตแล้วก็คายกด skill ล่างไปเลยสำหรับใครที่คายยังไม่ C6 นะครับ คุณสามารถมากดลีน่าก่อนแล้วกดคายได้เหมือนกันนะครับเพื่อ boost damage ของคายเพิ่มขึ้นนะอันนี้คือสำหรับคนที่ใช้คายเป็นเซตคินะเล่นแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะแต่ผมแนะนำถ้าเอามาลงหอคายเซตบอส work สุดนะครับ นี่ผมจะใช้เป็นบิสกิตแล้วก็กดคายไปเลยนะ แน่นอนว่าเปิดมา
เจ้าจะได้เห็นความภาคภูมิใจของนินจา
หนูมันจะแยกร่างมาก่อนเนาะแล้วก็ บิสกิตกด buff จากนั้นคายกด skill ใส่เลยถ้าบิสกิตใคร C6 พายคุณจะแรงขึ้นด้วยนะ อ้าวลุยนะฮะเหลือตัวนึงผมจะปล่อยนะ
โดนไปซะ จงดูซะหอกแห่งเพลิงเปลวไฟเอ๋ย
อ่ะโอเค ระหว่างนี้ผมจะกด skill พายไปก่อนดีกว่า
จงกลายเป็นเท่าทุลี
50,000เด้ง 18,000นะครับจากนั้นหนูมันจะกดดาวกระจายใส่ พอหนูดาวกระจายใส่คายกด skill ต่อนะครับแบบนี้เลย ทำไมผมถึงยังไม่ buff เพราะผมต้องการทำ damage ก่อนนะเดี๋ยวในระหว่าง wave 2ที่หนูมันกด
เจ้าจะได้เห็นความภาคภูมิใจของนินจา
skill แยกร่างมาเงี้ย เรามากด buff ของลีน่าก่อนก็ได้
แข็งแกร่ง
อ่ะ
ยิ่งขึ้น
เล่นแบบนี้ก็ได้จากนั้นก็กด heal ครับเพื่อให้คายสามารถยืนไหวเนาะรอรับ skill หนูปลาดาวกระจายในรอบ2นะครับ
บทเพลงแห่งการรักษา
หลังจากนั้นผมจะวกกลับมากด skill ของคายเนาะ ไปพวกนี้ตายหมดละเหลือแต่ร่างหลักนะครับ จากนั้นผมมากด buff บิสกิตกันต่อเลยนะครับเพื่อ buff ให้คายมีจุดอ่อนเพิ่มขึ้นแล้วก็ตีบอสแรงขึ้นนะครับ ในระหว่างนี้ผมจะกด
เจ้าจะได้เห็นความภาคภูมิใจของนินจา
เสกหนูมาอีกละ ในระหว่างนี้กดปลาหอกของพายไปได้เลยนะ ตอนแรกผมว่าจะกด skill เนี้ยแต่มันเสกมาก่อนเนาะ จากนั้นหนูมันจะกด skill นะครับเราก็ปล่อยมันกด skill ไปนะฮะ กด skill คายไปเลยนะ เคลียร์ลูกหนูให้เรียบร้อย หลังจากเคลียร์เสร็จ คายก็เด้งโซ่ไปเนาะผมจะใช้พายทำ damage แล้วนะครับแบบนี้เป้าเดี่ยวจิ้มไปเลย ติดขี้ 50,000แล้วก็เด้งอีก 18,000นะครับ ในระหว่างนี้ เราจะกด skill อื่นก็ได้เนาะในระหว่างรอนะฮะ ผมขอกดเป็น skill ของโคลอี้แล้วกันนะครับ buff cri rate ก็จบพอดีถ้าใครยังเล่นไม่จบก็สามารถเล่นต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะครับวน skill เหมือนเดิมเลยนะหนูออกมาก็ใช้คายทำ damage ไปแล้วก็ถ้ามีเป้าเดี่ยวถ้ามีเซนก็ใช้เซนทำ damage ถ้ามีพายก็พายก็เปลี่ยนเป็นเส้น ถ้ามีพายก็เอาไปเล่นเซตบอสจิ้มแรงๆเลยได้เหมือนกันนะครับ